สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับ งานไม่ค่อยมีครับวันนี้ก็มาทำงานตัวเองที่บ้านนะฮะ งานหลวงมันเป็นวันหยุดด้วยแล้วครับ ก็เลย ออกจากว่างๆหน่อยนึงก็มาทำต่อครับผมเนี่ย ทำโปรอาร์มนะฮะโครงการระยะยาวนะฮะแล้วก็ต่อด้วยคันแดงตรงนู้นนะครับ แล้วก็อยู่นี่คันหนึ่ง อีป๊อปยังเป็นโครงอยู่เลยครับผม ก็ จัดสภาพ ไม่รีบนะฮะก็จัดสภาพไปเรื่อยๆครับผมเอา วันที่ว่างๆก็มาทำต่อนะครับ วันไหนว่างก็ทำทีละนิดละน้อยวันนี้ก็จะเก็บ เบรกนะฮะพวก เบรกหลังนะครับเบรกหลังแล้วก็เบรกหน้านะฮะ ก็ทำไปแล้วครับผม ตัวนี้เบรก หลังไม่อยู่เบรกหน้าก็รั่วนะครับผมต้องไล่เบรกใหม่นะฮะ ก็ ทำไปเรื่อยๆครับโครงการระยะยาวคันนี้ รถตัวเอง ขี่ตอนไหนก็ได้นะฮะ <laughs> มีเวลาค่อยทำครับผม ท่านไหนที่สนใจจะจัดสภาพนะครับก็ ทักมาถามได้นะครับคือตาม ทำก็ทำตามงบของลูกค้าเลยนะฮะ ผมก็จะทำให้ก่อนนะครับของลูกค้าของตัวเองก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ ของตัวเองแล้วค่อยทำครับผม จัดระเบียบนี่คือ จัดสภาพนะฮะก็ตามที่งบลูกค้านะครับผม งบลูกค้าก็อยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้ก็บอกมานะฮะก็จัดให้ฮะชุดสีก็ทำใหม่ทำสีโครง ทำใหม่นะฮะ สีโครงก็ใช้เป็นสี 2K นะครับ สี 2K เคลือบแบล็ก นะฮะผมแล้วก็แต่ว่าชุดสีผมคือจะส่งให้ร้านเขาทำให้เลยนะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 3,500 นะครับผมทำสีใหม่นะฮะ ใครอยาก ทำเฉพาะสีหรืออะไรก็ติดต่อได้ครับผมไม่ได้จีแลนะผมจะติดต่อให้เขาอีกทีนึงนะครับผมไม่ได้มีหัวคิวต่อนะครับ ก็ทำตามสภาพค่าแรงก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็อย่างตากลมที่ผมจัดสภาพ หม้อน้ำมีเนียมท่อสูตร ชุดสีใหม่ทำสีใหม่บิ้วใหม่ก็ ค่าของก็ 20,000 เบ็ดเสร็จก็ไม่เกิน 20,000 ครับผมหมื่นกว่าๆนะฮะ ก็เอาที่ว่า ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับค่าของไม่ถึง 20,000 ฮะไม่เกิน 20,000 ก็บิ้วเสร็จหรือทำเล่มทะเบียนเล่มโอนให้เลยก็ ประมาณ 25,000 นะครับผม ใหม่ๆเลยนะครับเอาแบบสวยๆ 25,000 28,000 อย่างเงี้ยครับ ก็ตามสภาพหรือเราไม่มีรถหรือจะเอารถที่ ร้านนี้ก็ได้นะครับ อย่างรถคันนี้ก็ 9,500 นะครับผมแต่ถ้าเอาจริงก็ได้ 9,000 นะครับ อันนี้ คือจัดสภาพอีกทำสี ก็ไม่เกิน 28,000 หรือ 30,000 ไม่เกินนี้ครับผมหรือแล้วแต่ลูกค้าจะเอาแบบจัดเต็มแบบไหนนะฮะก็ตามงบลูกค้าครับผม ก็สนใจก็ทักมาสอบถามได้ฮะ ทำไม่ทำก็ไม่ว่ากันนะสอบถามได้ ผม ก็ ชอบนะฮะก็เลยทำ คันนี้ก็ นานแล้วรื้อไว้ไม่มีเวลาก็ ถอดมาไว้คนละทิศละทางเลยนะฮะถอดไว้คันนี้ ถอดเสร็จไม่มีเวลาทำก็ทิ้งไว้งั้นนะฮะก็เพิ่งได้มา จัดสภาพเพิ่งได้ทำ ทีละนิดละหน่อยครับผมถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันก็จะเป็นอะไรแยกขายไป <laughs> เพราะว่าหาไม่เจอนะครับผม อันนี้ก็ลองไล่ๆดูแล้วก็ ยังพออยู่ได้นะฮะชุดสีก็นี่ครับ ชุดสีอยู่ด้านหลังนะครับผม ชุดสีพูดถึงสภาพของคันนี้ประมาณ 70% นะครับ ก็ถือว่าเยินมาอยู่นะครับชุดสีที่ดู ถ้าตอนแรกว่าจะทำสีด้วย ก็จะเพิ่มต้นทุนไปอีกคันนี้ผม ได้มา 28,000 นะครับ ยังไม่รวมค่าน้ำมันวิ่งไปเอา แล้วก็ซื้อโครงเล่มมาอีกนะฮะ ก็ถือว่า 30,000 กว่า 30,000 ประมาณ 34,000 35,000 นะฮะคันนี้ แล้วบิวนี่คือทำ คือขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เก็บไว้เองครับผมบอกภรรยาก็บอกว่าเดี๋ยวทำขายนะฮะส่วนใหญ่ก็จะ อันไหนที่ว่าบิวใหม่ทำสวยๆก็เป็นชื่อตัวเองอยู่ในบ้านนะครับ <laughs> ถ้าบอกว่าทำใช้ก็แฟนก็จะ งองแงงงองแงงนะครับผู้หญิงเนาะ แล้วเราชอบเราก็ทำแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ